แม้ยามหลับไหล ยังคืนหนึ่งหา นอนตื่นลืมตา ร้องไห้ครวญครัน เรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน สอนประดาปากกลางใจพลัน นะจงเมตตา
แมลงวังบอ อายขอพอนา จะหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอยอย่าให้เศร้าซอยเงาง้อยคอยนาน
ฟ้าผ่ากลางใจผู้ชายบางแสน ปวดแขน
ปวด
ได้ท่อนเดียวก็ไม่บอก มึงไม่บอกกู
ที่ไปทำท่าไหนเนี่ยปวดแขนเนี่ย
มีที่ไหนเรานอนพัก
มาร้องอะไรเนี่ยร้องอะไรเราจะจีบผู้หญิงทั้งคุณศรรามทั้งนายแฉะเลย
ขอเดชะ กระหม่อมฉันควรศรรามชอบผู้หญิงคนนี้ฝ่าบาท
ชอบผู้หญิงคนนี้
อ่า
แต่ว่าเราชอบเราจองแล้วไม่ได้เลยไปหาใหม่เลย
โอ้ยฝ่าบาทขอให้กระหม่อมฉันเถิดในมือมีแต่ผู้หญิงที่สวยผู้หญิงบ้านป่าคนนี้กระหม่อมฉันขอ นั่นนะขอร้อง
เฮ้ย เพิ่งสังเกต
ทำไมอ่ะ
นี่ผู้หญิงคนนี้หน้าคล้ายประกิตเหมือนกันนะเนี่ย
แม่เขา
แม่เขา
ชอบจริงๆใช่ไหม
ชอบชอบ
งั้นเอาแบบนี้เดี๋ยวเราเนี่ย จะเสียสละให้เลยทั้งคุณศรรามทั้งนายแฉะไปจีบผู้หญิงคนนี้แต่ว่าเราให้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
เจ้าค่ะ
จีบเขาไม่ได้แต่ถ้าหมดเวลาแล้วเราจะขอจีบบ้าง
ไม่ถึงฝ่าบาทแน่นอน
ตกลงให้ดี
เฮ้ยเจ้าให้ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราแบ่งเวลากันเลยเพื่อน
แบ่งไงอ่ะ
คนละสองนาที
อ๋อมีเวลาสองนาที
เออ
เจ้าให้ครึ่งชั่วโมงเราแบ่งคนละสองนาทีผัดกันเข้าไปคุย
ผัดกันเข้าไปคุยถ้าครบ
แล้วถ้าเกิดหมดเวลาแล้วล่ะมี
มันจะมีสัญญาณดัง นี่คือหมดเวลาเลย
นี่ใช่อะไรเนี่ย
ชาบ
โอ้โหทำไมเหลือแค่นั้น
ก็เล่นเมื่อคืนที่สิบสามแล้วมึงจะให้เหลือเท่าไหนอ่ะ
นี่เดือนหน้าอีกหลายคืนเลย
นี่ถ้าเล่น โอ้โหถ้าเดินหน้าสงสัยกูว่าเหลือแต่เชือกว่ะ ขอเบิกตังค์ซื้อใหม่ด้วย
ได้ได้ได้
หมดแรงไหม
อะไรสามหมื่น
โอ้โห
หมดเวลาใช่ไหม
หมดเวลา
โอเค
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อ่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่ะ เออ
ผมไม่ได้ยินอะไร
อ่ะ
ขอร้องเพลงคู่สักเพลงได้ไหมครับ จูบเย้ยจันทร์ครับ <laughs> อุ้ยลุกแทบไม่ทันเลยละนะ หลอกหลอก
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
โอ้ยไม่เอาโอ้ยไม่เอาเขาดูท่านน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแม่มันหมดจั่วยิ้มไม่มีให้
จันไม่มองและจันไม่มอง
ไอ้จันไม่มองนั่นก็ไม่ให้
และจันไม่มองน้องอายอะไร
ไอ้อยากจะโดนเรายังต้องแม่นะครับเรา
เดี๋ยวนะคะ
อรัญญาร้องท่อนไหนคะ
ไม่ต้องรอแล้วครับตีซะฉาบแตกแล้ว
มันไม่นี่อยู่แล้ว
นะครับคุณนี่ตีโหดมันโกรธผัวคุณนะ
เป็นอยู่แล้ว
เป็นไงเรียบร้อยไหม
เขาไม่ชอบ
หมดเวลาแล้วเนี่ยเออมัวแต่ร้องเล่นกันอยู่ได้
ไม่ใช่ก็จีบเขานั่นแหละ
ไม่ได้ไม่ได้หมดเวลาเราขอจีบบ้างนะ
เจ้าค่ะ
ผมมีชื่อว่าสอนสิงห์นะครับคุณ
ฉันเองมีชื่อว่าอรัญญาจ้ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณอรัญญา
เช่นกันจ้ะสอนสิงห์
งามเธอนั้น อรัญญา ดูฉัน นิยม ดูน่า รัก น่าชม ดูน่าสม น่าสู่ อันดอกไม้ ตามบ้านเขา ใส่สารเคมี แต่ที่มีดอก ออกสี มาจาก คนมีความรู้ แต่เธอเป็นดอกไม้ ที่เกิดจากธรรมชาติเหมือนเป็นดอกไม้ ประหลาด ที่สะอาด งามรู้
เสียงของปู่สั่งไว้ ยังจำได้ ทุกคำอรัญญา ยังจด ยังจำทุกทุกถ้อยคำของปู่อรัญญา จะรักใคร ก็ขอ ให้ใจเย็นเย็น ชื่อสุภสิทธิ์ ข้า เห็น
สุภสิทธิ์
คนนั้น และเป็นเนื้อคู่ ถ้าสุภสิทธิ์
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
ยังไม่เจอ จะรับเธอ ไว้ดู
รอสักครู่นะ อรัญญา